โอ้ยลูก
จ้าสวย
ตั้งไหนลูก
จ้ากันเลยจ้าสวยก่อนจ้าสวย
คิดถึงนะลูก โอ้ยคิดถึงนะป้าคิดถึงนะลูกคิดถึงมาริสาลูกโอ้
จ้า จ้ากันเลย จ้ากันเลย
ยสวัสดีจ้าคิดถึงน้องสบายดีใช่ไหม
จ้าสวย
เอ๊ะปีนี้มาริสากี่ขวบแล้วเนี่ย
สองขวบเจ็ดเดือนเจ็ดเดือน
สองขวบเจ็ดเดือนเหรอ โอ้ยลูก หาแม่ชมพู่อ่ะลูกนะ เออป้ามาหาหนู เออแม่ชมพู่ โอ้แม่ชมพู่ก็ต้องทำงานนะลูกนะเออแม่ชมพู่เดี๋ยวป้าซื้ออาหารมาเลี้ยงลูก เออเดี๋ยวซื้ออาหารมาเลี้ยง ลูกอ่ะเดี๋ยวกินลูก อ่ะพ่อควานเทให้เทให้น้องเลยค่ะ
นี่
ระวังมันกลิ้งนะคะ
ยังมุกพอพอเออ โทษโทษ นี่
มือเดือนนา
กินเข้าไปลูก
มาเนี่ยบานชวนลื่นทอง
เออมือนะมือร่วง
แล้วพัดมณีอยู่ตรงนี้ตลอดเลยเหรอคะหรือ
ไม่ครับเอามาช่วงแค่จะหาไอ้ค่าเดินทางครับไหลค่าเดินทางครับ
ที่จะมาเดินทางไปทำงานเหรอ
หา ครับผม